เป็นปะอ่าต้องถ่ายรูป
ไปนะแม่นะบ๊ายบาย
เดี๋ยวอีกเจ็ดวันมาบอกแล้วกันนะว่าจะเอายังไงดี
เฮ้ยเดี๋ยว
หนูกดเป็นใช่ไหมหนูกดคลิป
งงไปหมดแล้วเนี่ย
รอมาตั้งแต่ฉากแรกเห็นเขาบอกว่ามีนางเอกใหม่ ไอตัวเล่นสอนรามเจอใครบ้างวะ เจอ เจอพี่ฝ้ายนี่
น่ะสวยเนาะ
เจอใคร เจอน้องมุกอย่างนี้
อ่ะสวยนะ
แต่ใฝ่ฝันว่าอยากเจอไอเนี่ย อะไรนะ น้องวิวสุทธิตา ติดตามมาตั้งนานแล้ว
เราก็พูดลำบากเนาะ เราเพิ่งจะมา
วิว
จ้า
แต่งงานกับพี่ไหม
ฮะ เจอกันครั้งแรกแต่งงานเลยไง
มาอยู่วิเศษด้วยกัน คนด้วยแม่วิเศษน่ารักทุกคนเลย
โหแล้ววิวเป็นคนที่พูดตรงๆ ไม่ค่อยเป็นซะด้วย ต้องอ้อมๆหน่อยอะ
นี่วิว
ฮะ
ถ้าคือวันนี้หายไปไหนแล้วไม่เข้ามาใกล้ๆเขินเป็นเหมือนกันนะ นี่วิว
จ้าโอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเถอะ
ขอโทษจ้ะ
จ้า
เอางี้วิวมาอยู่วิเศษ เดี๋ยวตัวออกจากสอนรามมาตั้งคณะใหม่แล้ว
ไม่รู้ต้องดูก่อนว่าจะยังไง ถามพ่อนุ่นพ่ออยู่ในรถ
เอาเหรอกำไรจ้าข้าพเจ้าชัยยัน เห็นหน้ากำไรครั้งแรก ก็รู้สึกว่าหลงรัก อยากจะรู้ ว่ากำไร
ฮะน่ะพี่เขายังจำได้เลยกระตั้ว
ทำไมอ่ะ
ชื่อมาลัย
อ๋อชื่ออะไร ก็พ่อไม่บอกผมอ่ะ
ใฝ่ฝันว่าอยากเจอนางเอกแต่จำชื่อเราไม่ได้เราก็ไม่ว่าอะไร นี่ยังจำชื่อในเรื่องไม่ได้อีก
โหนี่
วิวว่ามันมันไม่ใช่อ่ะ
คือผมเก่งตั้งแต่ฉากแรกเลย
เราไม่ต้องเกรงและเกี่ยวเฮ้อะจะตีหนึ่งแล้ว
จ้ะเจ้าดังบัวพลบึง แย้มบาน กรีบเกสรพุ่มพาโสนใบไว้กันงามตา
พี่เปรียบดังพมรบินได้ร่อนสาเที่ยวชมพฤกษาสมดังอุราก็ไป
ทำไมจ๊ะ เบื่อจะบินต้านลม
เดี๋ยวตีมือเลยเดี๋ยวเถอะ
แล้วเรา อยากอาศัยร่มเงาให้วัวแบ่งเบาบังใบ
ไม่ใช่เมื่อเทินตัว บัวกลัวจะโชคร้าย เมื่อแล้วพี่หายที่ต้องอาย นอน
หากว่าบัวเมตตา ไม่ลวง จะมอบใจทั้งดวงพร้อมเป็นคู่ควง จนตาย
ถ้าพูดจริงทุกคำบัวก็จะตามใจ จะหุบบัวไว้ให้พี่สบายอุ่นนอน
กรีบใบจะไม่ให้ลม ขอแค่ดอมดม จะล้มตัวลงพักผ่อน
เดี๋ยวบัวเป็นจำ ไม่ใช่ทำแง่งอนก็พี่ใช้ช้อน แกสอนของบัวบางใบ
หากว่าบัวเมตตา ไม่ลวง
ทำไมอ่ะ
จะมอบใจทั้งดวงผมเป็นคู่ควงจนตาย
ถ้าพูดจริงทุกคำ
ทำไมอ่ะ
บัวก็จะตามใจ
ทำไมจ้า
จะหุบบัวไว้ให้พี่สบอายอุ่นนอน
เมื่อก่อนจะจบราจากปอผู้ชงขอฝากผลงาน ไว้กับหญิงชาย ทุกทุกท่าน ลิเกมาตรฐานวัยรุ่น
น้ำใจมากมี ทุกคนที่มาล้วนทั้งศรัทธาญาทัน ลิเกไกลไกลรวมใจช่วยกัน ลิเกไกลไกลรวมใจช่วยกัน ไม่มีคัดค้านเครื่องคุณ
ว่าท่านจะชังหรือท่านจะชอบ ตัววิว กราบขอบพระคุณ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกทุกๆคนครับผม ขอบพระคุณน้องวิวด้วยนะขอบคุณครับ
ค่ะ